ดาร์บี้แมตช์แห่งเมืองแมนเชสเตอร์วันนี้ถึงจุดแตกหักแน่นอนครับศึกแห่งศักดิ์ศรีครับ ดาร์บี้แมตช์ที่ทุกคนทั้งโลกรอคอยครับบอกเลยครับวันนี้ผู้ชนะมีเพียงหนึ่งเดียวแน่นอนครับเมืองแมนเชสเตอร์วันนี้จะเป็นสีฟ้าหรือสีแดงคืนนี้เรารู้เรื่องกันแน่นอนครับกับตัว3ดาววันนี้ แมนเชสเตอร์ดาร์บี้ศึกแห่งศักดิ์ศรีที่ทั้งโลกจับตามอง เรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่เต็มไปด้วยพลังเกมรุกอันดุดันครับวันนี้เจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ต้องบอกว่าพร้อมสู้สุดใจครับมันเป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีครับของดาร์บี้แมตช์เมืองนี้ครับไม่ใช่แค่เกมฟุตบอลธรรมดาธรรมดาแน่นอนครับวันนี้ครับเป็นการวัดกันว่าใครคือ เจ้าแห่งเมืองแมนเชสเตอร์ตัวจริงครับ ยังไงก็มันครับยังไงก็สนุกครับวันนี้ครับไม่ว่าจะเป็นตัว3ดาวแมนเชสเตอร์ดาร์บี้แมตช์หรือตัวอื่นๆวันนี้บอกเลยครับไม่ธรรมดาครับไม่ว่าจะเป็นพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เกาโชซีเรียอาอิตาลีหรือลีกเอิงของฝรั่งเศสวันนี้ครบครันสนุกแน่นอนกับ6คู่ของแถว2ส่องเกมวันนี้ครับ ก่อนอื่นเลยเราก็ไปดูผลงานของเมื่อวานว่าเป็นยังไงกันบ้างครับ ผลงานของเมื่อวานครับคู่แรกอาร์เซนอลเจอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์คู่นี้สกอร์สูง2ลูกครึ่งควบ3โอ้โหอาร์เซนอลครับมายิงลูกที่3ช่วงท้ายเกมครับทำให้อาร์เซนอลชนะไป3-0คู่นี้กินไปครึ่งหนึ่งครับก็ต้องบอกว่าวูดวิดจริงๆครับยิงช่วงท้ายเกมอีกแล้วคู่ที่2นิวคาสเซิลยูไนเต็ดเจอกับวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์คู่นี้สกอร์สูง2ลูกครึ่งควบ3ครับ โอกาสยิงของทั้ง2ทีมคู่นี้ก็ต้องบอกว่ามันเยอะเหลือเกินครับแต่สุดท้ายแล้วครับนิวคาสเซิลครับชนะแค่1-0คู่นี้เสียไปครับคู่ที่3คริสตัลพาเลซเจอกับซันเดอร์แลนด์คู่นี้คริสตัลพาเลซยังคงสถิติไม่แพ้ใครครับใน4นัดแรกของพรีเมียร์ลีกอังกฤษแต่ไม่ชนะครับเสมอ 0-0 ครับก็ต้องบอกว่าคู่นี้จัดไปเต็มๆเลยครับโอ้โหเสียครับโอ้โหคริสตัลพาเลซไม่แพ้ก็จริงแต่ไม่ชนะครับต่อก็เสียครับคู่ที่4คู่ไฮไลท์เลยครับบาเยิร์นมิวนิกเจอกับฮัมบูร์กคู่นี้ให้ไปที่ราคาสกอร์สูง3ลูกครึ่งควบ4ครับสุดท้ายบาเยิร์นมิวนิกถล่มไป5-0คู่นี้กินเต็มๆอยู่แล้วครับ 5-0 แบบนี้3ดาวเมื่อวานทำงานดีเหมือนเดิมครับคู่สุดท้ายคู่ที่5ของเมื่อวานเบรนท์ฟอร์ดเจอกับเชลซีคู่นี้พลิกไปพลิกมาพลิกมาพลิกไปครับเบรนท์ฟอร์ดมาตามตีเสมอได้ในช่วงนาทีบาปสุดท้ายแล้วคู่นี้จบที่2-2รองเบรนท์ฟอร์ดครึ่งลูกกินเต็มเต็มครับสำหรับคู่นี้ขออภัยไม่ใช่ครึ่งลูกครับครึ่งควบลูกก็กินเต็มเต็มครับจะลองครึ่งลูกหรือครึ่งควบลูกคู่นี้ก็กินเต็มครับรองเบรนท์ฟอร์ดครับเมื่อวานครับก็ต้องบอกว่ากิน3เสีย2ครับตัว3ดาวทำงานดีเหมือนเดิมก็ต้องบอกว่าอยู่ในทิศทางที่ดีวันนี้ครับอย่างที่เกริ่นอย่างที่บอกไว้ครับ6คู่เต็มๆจะเป็นอย่างไรกันบ้างเราไปลุ้นกันเลยครับสำหรับวันนี้เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเสียนาฬิกาครับ คู่แรกของวันนี้เป็นการเจอกันระหว่างโรม่าพบกับโตริโน่คู่นี้ เกาโชซีรีอาอิตาลีเตะกันไวกว่าเพื่อนเลยครับคู่นี้ 17.30 น.ตามเวลาบ้านเราครับโรม่านัดล่าสุดบุกไปเฉือนชนะปิซ่าได้1-0 ตอนนี้รั้งอันดับ 4 ของตารางคะแนน 2 นัดที่ผ่านมามี 6 คะแนนเต็มส่วนโตริโน่นัดล่าสุดเปิดบ้านเสมอกับฟิออเรนติน่าไป 0-0 ตอนนี้อันดับ 19 ของตารางคะแนนครับ 2 นัดที่ผ่านมามีแค่ 1 คะแนนเท่านั้นคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเป็นโรม่าที่บุกไปชนะโตริโน่ได้2-0 ราคาวันนี้เปิดมาเป็นโรม่าเจ้าบ้านต่อที่ราคา 1 ลูกราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่2 ลูกควบ 2 ลูกครึ่ง โรม่าครับฤดูกาลนี้เปิดหัวมาต้องบอกว่าดีครับ2นัดที่ผ่านมาชนะคู่แข่งมาได้ครับแต่เป็นการชนะคู่แข่งแบบต้องบอกว่าเฉือนชนะได้ทั้ง2นัดครับสกอร์ 1-0 ได้ทั้ง2นัดเลยครับคือยังคงสโลแกนของพวกเขาครับโรม่าคือเอารับเหนียวแน่นไว้ก่อนครับไม่เสียประตูยากไว้ก่อนครับแล้วค่อยหาจังหวะ ที่พวกเขาถนัดครับจังหวะฉาบฉวยหรือ จังหวะสวนกลับนะครับนี่คือจุดเด่นของโรม่าเลยครับก็ต้องบอกว่าดูดีขึ้นครับจากฤดูกาลก่อนที่เกือบจะได้ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแล้วครับต้องบอกว่าแค่แต้มเดียวเท่านั้นเองครับฤดูกาลนี้พวกเขาเป้าหมายคือการลุ้นพื้นที่ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าครับ ส่วนโตริโน่ต้องบอกว่า ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะเปิดหัวมา2นัดเนี่ยคือนัดแรกก็ไปแพ้ให้กับอินเตอร์ถึง 5-0 ครับนัดที่ผ่านมา ก็ทำได้แค่เสมอกับฟิออเรนติน่าในบ้าน 0-0 ครับคู่นี้บอกเลยครับ Head to Head เจอกันเป็นฝั่งโรม่าที่ดูดีกว่าโตริโน่ทีมเยือน มากๆเลยครับคือต้องบอกว่า โอ้โหเจอกันเมื่อไหร่ครับโรม่าแทบจะชนะตลอดเลยครับโอ้โหครั้งสุดท้ายที่โตริโน่ชนะโรม่าได้ต้องย้อนไปเมื่อประมาณ โอ้โห4 ปีที่ผ่านมานู่นเลยครับเจอกันหลังๆเนี่ยโรม่าต้องบอกว่า โอ้โหกินโตริโน่ตลอดเลยครับแล้วฟอร์มตอนนี้ก็ต้องบอกว่าโรม่าก็ดีกว่าด้วยแล้ว Head to Head เจอกันก็โรม่าก็ดีมันไม่มีอะไรอื่นใดเลยครับผมมองว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันชี้ไปที่โรม่าหมดเลยครับเล่นในบ้านของตัวเองต่อหน้าแฟนบอลของตัวเองฟอร์มก็ดีด้วยเก็บได้6คะแนนเต็มจาก2นัดแรก โอ้โหมันไม่มีอะไรดูดีไปกว่านี้แล้วครับโรม่าผมมองว่าวันนี้พวกเขาอ่านไปที่3คะแนนครับถ้าพวกเขาไม่เสียประตูก่อนครับแล้วยังอยู่ในเกมผมมองว่าอย่างน้อยๆ1ลูก2ลูกมีให้เห็นแน่นอนครับพอฤดูกาลที่ผ่านมาพวกเขาเจอกับโตริโน่ได้พวกเขาชนะโตริโน่ไปกับด้วย clean sheet ครับด้วยการไม่เสียประตูด้วยครับและตัวผู้เล่นก็ไม่ได้แตกต่างอะไรจากฤดูกาลที่ผ่านมาด้วยผมมองว่าคู่นี้โรม่า3คะแนนในบ้านมีให้เห็นแน่นอนกับราคา1ลูกผมมั่นใจโรม่ายืนพื้นอ่ะ1เม็ดอ่ะมันมีให้แน่นอนครับถ้ามาไวก็ลุ้นกินเต็มครับมาในเวลาที่ใช่ยังไงก็กินเต็มครับสำหรับคู่นี้ยืนพื้นครับต่อโรม่าเจ้าบ้านที่ราคา1ลูกครับ คู่ที่ 2 ของวันนี้เรายังอยู่ในกัลโช่ซีเรียอาอิตาลีเป็นการเจอกันระหว่างอตาลันตาพบกับเลชเช่2ทุ่มตรงครับตามเวลาบ้านเราอตาลันตานัดล่าสุดบุกไปเสมอกับปาม่า 1-1 ตอนนี้อันดับ 11 ของตารางคะแนน 2 นัดที่ผ่านมามี 2 คะแนนส่วนเลชเช่ทีมเยือนวันนี้ นัดล่าสุดของพวกเขา เปิดบ้านแพ้ให้กับ AC มิลานไป 0-2 ตอนนี้อันดับ 17 ของตารางคะแนน 2 นัดที่ผ่านมามี 1 คะแนน คู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเสมอกันไป 1-1 ราคาวันนี้เปิดมาเป็นอตาลันตาเจ้าบ้านต่อลูกควบลูกครึ่ง ราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่ 2 ลูกครึ่งควบ 3ก็ต้องบอกว่าเปิดมาค่อนข้างจะสูงพอสมควรครับบอลใครๆก็มองว่าอตาลันตาเหนือกว่าครับแต่ฟอร์มการเล่น2นัดที่ผ่านมาของอตาลันตาก็ต้องบอกว่ายังเหมือนไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่เสมอทั้ง2นัดครับอาจจะไม่แพ้ก็จริงแต่มันเสมอไปถึง2นัดก็ต้องบอกว่า เอาแต้มไปหล่นทิ้งเยอะพอสมควรครับเป้าหมายของพวกเขาก็คือเหมือนเดิมครับคือให้ได้พื้นที่ฟุตบอลยุโรปครับแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าครับแล้วปีที่ผ่านมาพวกเขาก็ทำได้สำเร็จคือได้อันดับ 3 ของตารางคะแนนได้ไปเตะแชมเปี้ยนลีกปีนี้ก็ต้องบอกว่า เป็นผลงานที่ดีครับช่วงหลังๆของอตาลันตา วันนี้เล่นในบ้านของตัวเองต่อหน้าแฟนบอลของตัวเองแน่นอนครับเล่นในบ้านของพวกเขาจุดเด่นของพวกเขาก็คือกองกลางที่ต้องบอกว่าครองเกมครองบอลได้ดีเหลือเกินครับจังหวะจบก็ถือว่า ขึ้นชื่ออยู่แล้วครับไออตาลันตาเกมรุกของพวกเขามันไว้ใจได้อยู่แล้วครับอาจจะดูฝืดๆครับ2นัดแรกที่ผ่านมาแต่วันนี้ผมมองว่าพวกเขาคงจะ ไปปรับไปแก้กันมาแล้วครับหลังจากที่มีโปรแกรมทีมชาติมาคั่นกลางครับคงจะต้องมีการบ้านที่ไปทำ มาบ้างครับแล้วก็อาจจะทำให้วันนี้ครับรูปเกมดูดีขึ้นครับส่วนเลเช่ทีมเยือนครับก็ต้องบอกว่าตามสภาพของพวกเขาครับ2นัดแรกก็ต้องบอกว่าเสมอกับแพ้ ก็ต้องบอกว่าพวกเขายังไงก็มองว่าเป็นทีมที่ยังไงก็ต้องลุ้นหนีตกชั้นครับวันนี้เหลี่ยมไหนมุมไหนก็ต้องบอกว่าค่อนข้างจะเป็นรองอตาลันตาเจ้าบ้านพอสมควรครับเกมรุกก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ2นัดแรกก็ยังยิงประตูไม่ได้เกมรับก็ โดนยิงประตูง่ายๆครับก็ต้องบอกว่ายังไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางสักเท่าไหร่ครับพอๆกันทั้ง2ทีมครับแต่ผมยังมองว่าอตาลันตาเจ้าบ้านเนี่ยเวลาอยู่ในบ้านของตัวเองยังฝากผีฝากไข้ได้อยู่คือไอ้เกมรุกเนี่ยมันเป็นอะไรที่ขึ้นชื่อของอตาลันตาอยู่แล้วครับแล้วเจอกันช่วงหลังๆที่ผ่านมาเนี่ยอตาลันตาค่อนข้างจะทำได้ดีกว่าเวลาเจอกับเลชเช่สำหรับคู่นี้ผมมองว่า3คะแนนเป็นของใครผมมองไปที่อตาลันตาเจ้าบ้านครับวันนี้พวกเขาคงจะหาชัยชนะนัดแรกของกัลโช่เซเรียอาฤดูกาลนี้ได้แล้วครับเพราะเลชเช่ไม่ได้น่ากลัวอะไรครับเกมรุกก็ยิงประตูไม่ได้2นัดที่ผ่านมาเกมรับก็เสียประตูง่ายๆทุกอย่างผมมองว่าอตาลันตาดีกว่าครับแต่ด้วยราคาเฉยๆที่เปิดมาลูกควบลูกครึ่งต้องยิง2ลูกแต่ก็มั่นใจครับว่า1ลูกของอตาลันตามาแน่นอนครับถ้าพวกเขาไม่เสียประตูแล้วได้ประตูแรกในเวลาที่เหมาะสมยังไงลูก2ผมมองว่ายังไงก็ ไหลไหลไปปลายครับมีให้เห็นแน่นอน1ลูก2ลูกของอตาลันต้าครับสำหรับคู่นี้ก็ต้องลุ้นกันยาวๆกับเม็ด2อตาลันต้าครับคู่นี้ยืนพื้นครับต่ออตาลันต้าที่ราคาลูกควบลูกครึ่งครับคู่ที่3ของวันนี้คู่บิ๊กแมตช์ที่ทุกคนตั้งตารออีกคู่หนึ่งครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับเป็นการเจอกันระหว่างเบอร์ลี่พบกับลิเวอร์พูลคู่นี้พรีเมียร์ลีกอังกฤษ2ทุ่มตรงตามเวลาบ้านเราเบอร์ลี่นัดล่าสุดไปแพ้ให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด3-2 ตอนนี้พวกเขาอันดับ14ของตารางคะแนน3นัดที่ผ่านมามี3คะแนนส่วนลิเวอร์พูลนัดล่าสุดเปิดบ้านเฉือนชนะอาร์เซนอลไป 1-0 ตอนนี้จ่าฝูงครับ3นัดที่ผ่านมามี9คะแนนเต็มคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเป็นลิเวอร์พูลที่เปิดบ้านชนะเบอร์ลี่ไป3-1 ราคาวันนี้ครับเปิดมาเป็นลิเวอร์พูลทีมเยือนต่อลูกครึ่งราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่3ลูกถ้วนๆ3ลูกพอดีเป๊ะครับ เบอร์ลี่ครับน้องใหม่หน้าเก่าครับหลังจากที่ตกไปในแชมเปี้ยนชิพก็กลับมาได้ครับขึ้นขึ้นลงลงแบบนี้เป็นประจำครับสำหรับเบอร์ลี่ครับ ฤดูกาลนี้ก็ต้องบอกว่าทำได้ดีครับเวลาเล่นในบ้านของตัวเองครับชนะทั้งซันเดอร์แลนด์และก็ชนะดาร์บี้เคาน์ตี้ในคาราบาวครับไปได้แต่นอกบ้านเมื่อไหร่พวกเขาครับ โอ้โหโดนยิงไม่ต่ำกว่า3เมตรตลอดเลยครับแต่วันนี้ในบ้านของตัวเองพวกเขาก็โอ้โหรู้ตัวเองดีครับเจอกับ แชมป์เก่าอย่างลิเวอร์พูลที่ต้องบอกว่าขุมกำลังเกมรุกมันจัดจ้านเหลือเกินครับถึงแม้นักเตะบางคนจะไม่ค่อยฟิตสมบูรณ์เท่าไหร่แต่ตัวที่ลงไปมันทดแทนกันได้หมดครับสำหรับลิเวอร์พูลโอ้โหไอแนวรุกไม่ต้องพูดถึงครับแต่ยังมีปัญหาไอเรื่องแนวรับเนี่ยที่ยังเสียประตูง่ายๆยังเหมือนไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางสักเท่าไหร่ครับแต่ฟอร์มนัดที่เจอกับอาร์เซนอลนัดที่ผ่านมาก็แสดงให้เห็นว่าถ้าพวกเขาครับ ถ้าได้ลงตัวเมื่อไหร่ก็น่ากลัวเหลือเกินแล้วลิเวอร์พูลเนี่ยครับก็คงรู้ตัวเองดีวันนี้ครับต้องการ3คะแนนเพื่อเป็นจ่าฝูงยาวๆยังไงก็มองไปที่3คะแนนเพราะพวกเขาขุมกำลังเหนือกว่าเบอร์ลี่ครับอาจจะดูดีในบ้านแต่วันนี้มันเจอของจริงของแท้อย่างลิเวอร์พูลผมมองว่า โอ้โหมีสิทธิ์ที่จะแพ้คาบ้านได้ครับถึงแม้วันนี้พวกเขาครับจะตั้งรับลึกๆรอสวนกลับแต่ด้วยพายุเกมรุกของลิเวอร์พูลที่ได้กดได้ขี่เมื่อไหร่ได้เอาอยากจะเอาประตูเมื่อไหร่พวกเขาโอ้โห มันยากครับที่ทีมอย่างเบอร์ลี่จะต้านทานไว้ครับสำหรับคู่นี้ผมมองว่า สถิติเจอกันย้อนหลังเนี่ยลิเวอร์พูลก็ดูดีกว่าเบอร์ลี่เยอะจริงๆครับเจอกัน10นัดหลังสุดลิเวอร์พูลชนะไปถึง8นัดนะครับก็ต้องบอกว่า ลิเวอร์พูลมันขี่เบอร์ลี่จริงๆครับแล้วเบอร์ลี่เนี่ยเจอกับลิเวอร์พูลมา5นัดหลังเนี่ยลิเวอร์พูลชนะเบอร์ลี่ด้วย สกอร์ที่ต้องบอกว่าโอ้โห clean sheet ไปถึง4นัดนะครับลิเวอร์พูลวันนี้ยังไงก็3คะแนนครับแต่ด้วยราคาลูกครึ่งมันต้องมี2ลูกจริงๆครับคือถ้าเม็ดแรกมันมาไวเม็ดแรกมันมาในช่วงเวลาที่ ที่มีเวลาเหลือให้ยิงเม็ด2ผมมองว่าลิเวอร์พูลยังไงก็3แต้มสบายๆครับรูปเกมแรกๆอาจจะดูอึดอัด อาจจะดูยากลำบากกับลิเวอร์พูลไปสักหน่อยครับแต่พอผ่านไปช่วงระยะเวลาหนึ่งผมมองว่าลิเวอร์พูลจะตามหาเม็ดแรกจนได้แล้วเม็ด2เม็ด3ยังไงก็ไหลตามมาแน่นอนสำหรับคู่นี้ผมซื้อใจและมั่นใจไปที่เกมรุกอันดุดันของแชมป์เก่าอย่างลิเวอร์พูลมองว่าลิเวอร์พูลจะบุกมาเก็บ3คะแนนด้วยสกอร์ที่ห่าง2เม็ดขึ้นไปครับสำหรับคู่นี้ต่อลิเวอร์พูลทีมเยือนที่ราคาลูกครึ่งครับ คู่ที่ 4 ของวันนี้ครับเราข้ามไปที่ลีกเอิงของฝรั่งเศสครับอย่าเพิ่งหนีกันไปไหนครับก็ต้องบอกว่าคู่นี้เด็ดจริงๆครับสตาร์บุกเจอกับเลออาฟคู่นี้ลงเตะกันเวลา 4:15 ตามเวลาบ้านเราสตาร์บุกนัดล่าสุดไปแพ้ให้กับโมนาโกอย่างน่าเสียดายครับ3-2 ตอนนี้รั้งอันดับ 6 ของตารางคะแนน3นัดที่ผ่านมามี 6 คะแนนส่วนเลออาฟทีมเยือนครับนัดล่าสุดเปิดบ้านชนะนีสไปได้ 3-1 ตอนนี้อยู่อันดับ 11 ของตารางคะแนน 3 นัดที่ผ่านมามี 3 คะแนนคู่นี้เจอกันฤดูกาลที่ผ่านมาครับเป็นเลออาฟที่บุกไปชนะสตาร์บุกได้3-2 ราคาวันนี้เปิดมาเป็นสตาร์บุกเจ้าบ้านครับต่อที่ราคา ครึ่งควบลูกราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่2ลูกครึ่งสตาร์บุกครับฤดูกาลที่ผ่านมาของพวกเขาต้องบอกว่าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมพวกเขาจบอันดับ 6 ครับเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาแล้วได้พื้นที่ไปเล่นในฟุตบอลยุโรปอย่างคอนเฟอเรนซ์ลีกด้วยครับก็ต้องบอกว่ามีช่วงหนึ่งครับของสตาร์บุกเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาครับขออภัยครับมีคะแนนครับที่ไปป้วนเปี้ยนอยู่ในโซนที่จะได้ไปแชมเปี้ยนลีกครับแต่จนแล้วจนรอดครับโอ้โหพวกเขาทำได้ดีที่สุดอันดับ6ครับก็ต้องบอกว่าหลายคนครับก็มองว่าสตาร์บุกไม่น่าจะถึงจุดนั้นได้แต่พวกเขาครับก็ต้องบอกว่าการเล่นเป็นทีมเวิร์กและผลงานในบ้านของพวกเขาเนี่ยมันสุดจริงๆครับเล่นดีจริงๆครับสตาร์บุกเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาเป็นทีมที่เก็บคะแนนในบ้านได้เป็นอันดับ3ครับรองจาก ปารีสแซงต์แชร์แมงแชมป์เก่าและก็โมนาโกครับก็ต้องบอกว่าผลงานในบ้านของพวกเขาต้องบอกว่าจัดจ้านเหลือเกินครับ เลออาฟทีมเยือนครับฤดูกาลที่ผ่านมาของพวกเขาครับโอ้โหหนีตกชั้นครับยันนัดสุดท้ายจริงๆครับโอ้โหก็ต้องบอกว่า มัน โอ้โหมันฤดูกาลนี้ยังไงก็หนีตกชั้นครับเลออาฟผมมองว่าอย่างนั้นแล้วเผลอๆอาจจะมีสิทธิ์ร่วงตกชั้นด้วยซ้ำไปครับฟอร์มของพวกเขาจุดเด่นก็เหมือนกับสตาร์บุกนะครับคือฟอร์มการเล่นที่ดีในบ้านครับแต่ออกนอกบ้านเมื่อไหร่ เลออาฟครับโอ้โหมักจะ ทำผลงานได้ไม่ค่อยดีครับ ไม่ว่าจะเจอทีมที่ระดับเดียวกันหรือเจอกับทีมที่เก่งกว่ากับทีมที่แข็งกว่าพวกเขาก็มักจะแพ้ตลอดเลยครับสำหรับคู่นี้ผมมองว่าสตาร์บุกอะ จุดเด่นของพวกเขาครับคือการเล่นในบ้านของตัวเองเนี่ยแหละครับแล้วก็มีเกมลูกที่ต้องบอกว่าสร้างสรรค์ การทำประตูเนี่ยรวดเร็วครับคือใช้ตัวริมเส้นที่มันจี๊ดจ๊าดนะครับเล่นงานคู่แข่งครับส่วนเลออาฟ ก็ไม่มีอะไรมากครับลูกฟรีคิกบ้าง ตรงเนี้ยลูกเตะมุม คือทีเด็ดของพวกเขาครับแล้วก็ลูกสวนกลับมันมองแล้วมัน ไม่ไหวครับคือการเล่นทีมเยือนของเลออาฟผมมองว่าเหลี่ยมไหนมุมไหนวันนี้สตาร์บุกเหนือกว่าครับอย่างน้อยๆหนึ่งลูกของสตาร์บุกผมมองว่ามีให้เห็นครับ นัดที่ผ่านมาถึงจะแพ้ครับสตาร์บุกแต่ก็ต้องบอกว่ายอมรับได้ครับเป็นการแพ้ให้กับทีมใหญ่อย่างโมนาโกครับแต่วันนี้มาเล่นในบ้านเจอกับทีมหนีตกชั้นอย่างเลออาฟวันนี้พวกเขาสบายสบายเลยครับสตาร์บุกขอแค่ให้ไม่เสียก่อนแล้วก็อยู่ในเกมของพวกเขาไปเรื่อยๆครับสุดท้ายแล้วประตูของพวกเขาจะมาเองครับสำหรับคู่นี้มั่นใจไปที่สตาร์บุกเจ้าบ้านมั่นใจไปที่ โอ้โหทีมที่กำลังร้อนแรงอย่างสตาร์บุกเขามองว่าเลออาฟไม่ใช่คู่แข่งที่สมน้ำสมเนื้อของพวกเขาวันนี้ครับมองว่าสตาร์บุก3แต้มสบายๆครับสำหรับคู่นี้ต่อสตาร์บุกที่ราคาครึ่งควบลูกครับ คู่ที่5ของวันนี้ครับยังอยู่ในลีกเอิงของฝรั่งเศสเป็นการเจอกันระหว่างเบสพบกับปารีส FC คู่นี้ลงเตะกันเวลา 4:15 ตามเวลาบ้านเราเบสนัดล่าสุดไปแพ้ให้กับรอง3-1 ตอนนี้พวกเขาอันดับ17ของตารางคะแนน3นัดที่ผ่านมามี1คะแนนส่วนปารีส FC ครับนัดล่าสุดของพวกเขาเปิดบ้านเฉือนชนะเม็ดไปได้ 3-2 ตอนนี้อันดับ16ของตารางคะแนน3นัดที่ผ่านมามี3คะแนนคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเป็น เบสครับที่บุกชนะปารีส FC ได้ 1-0 ราคาวันนี้เปิดมาเป็นเบสเจ้าบ้านต่อที่ราคาปอปาราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่2ลูกครึ่งครับ เบสเจ้าบ้านก็ต้องบอกว่าหลังจากที่ปีก่อนนะครับเคยไปแชมเปี้ยนลีกมาครับแต่หลังจากนั้นครับก็ drop ลงพอสมควรนะผลงานของพวกเขาเริ่มต้นฤดูกาลนี้ต้องบอกว่าได้ไม่สวยงามเท่าไหร่ครับเล่นเกมเยือนในลีกเอิง2นัดล่าสุดไปแพ้ให้กับคู่แข่งทั้ง2นัดเลยครับวันนี้กลับมาเล่นในบ้านของตัวเองเป็นเกมที่พวกเขาถนัดอยู่แล้วครับเกมในบ้านของตัวเองเจอกับปารีส FC ที่เพิ่งจะเลื่อนชั้นขึ้นมาจากดิวิชั่น2นัดล่าสุดของพวกเขาชนะคู่แข่งได้แล้วครับก็ต้องบอกว่าโชคดีด้วยครับวันนั้นที่เม็ดทีมเยือนของพวกเขานะครับที่เจอกันอ่ะเหลือ10คนด้วยครับโดนใบแดงไปแล้วพวกเขาครับขออภัยครับก็ฉกฉวยโอกาสได้ดีครับเก็บชัยชนะไปได้แต่วันนี้คงเหนื่อยครับมาเยือนเบสวันนี้ก็ตั้งเป้าอยากจะเก็บ3คะแนนแรกของฤดูกาลนี้ให้ได้ครับไม่มีอะไรจะต้องให้เสียแล้วครับเบสวันนี้ยังไงก็เดินหน้าตั้งแต่นาทีแรกยันนาทีสุดท้ายแน่นอนครับ ส่วนปารีสก็คงไม่มีอะไรมากครับอยากจะได้1แต้มครับกลับบ้านของตัวเองครับคือเป้าหมายของพวกเขาแต่ถ้าได้3คะแนนก็เป็นโบนัสนะครับสำหรับคู่นี้ผมมองว่า เกมรุกพอๆกัน ยิงประตูได้ก็โอเคในระดับหนึ่งครับแต่เกมรับเนี่ยมันเป็นจุดอ่อนของทั้ง2ทีมเลยครับที่มองว่าเสียประตูโคตรง่ายเลยครับจังหวะที่ไม่น่าเสียก็เสียครับ จังหวะที่ควรจะเก็บกินได้ก็ดันพลาดแบบนั้นครับบางทีครับทั้งทีมเล่นดี นักเตะบางคนครับก็ผิดพลาดเฉพาะตัวครับทำให้เสียประตูง่ายๆสำหรับคู่นี้ผมมองนะโอกาสที่สกอร์สูงมันเกิดขึ้นได้เพราะไอ้กองหลังของทั้งสองทีมเนี่ยมันรั่วจริงๆครับจะทำให้เกมของคู่เนี่ยเกิดประตูขึ้นเยอะครับสำหรับคู่นี้ไม่รู้จบเท่าไหร่ไม่รู้แต่ผมมั่นใจว่าไอ้สกอร์สูง2ลูกครึ่งทำงานแน่นอนครับเพราะไอ้เกมรับของทั้งสองทีมมันรั่วจะจัดรั่วจริงๆครับไม่รู้จะไปทางไหนไปสกอร์สูงไว้ก่อนครับสำหรับคู่นี้มั่นใจว่าสกอร์สูงทำงานแน่นอนครับสำหรับคู่นี้จัดไปครับไปที่ราคาสกอร์สูง2ลูกครึ่งครับ เราเดินทางมาถึงคู่สุดท้ายคู่3ดาววันนี้คู่บิ๊กแมตช์ประจำวันนี้ครับดาร์บี้แมตช์เมืองแมนเชสเตอร์เป็นการเจอกันระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้พบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคู่นี้ลงเตะกันเวลา 4 ทุ่มครึ่งตามเวลาบ้านเราแมนเชสเตอร์ซิตี้นัดล่าสุดไปแพ้ให้กับไบรตัน 2-1 ครับตอนนี้อันดับ 13 ของตารางคะแนน 3 นัดที่ผ่านมามี 3 คะแนนส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนัดที่ผ่านมาเปิดบ้านเฉือนชนะเบิร์นลี่นาทีบาปเลยครับจากลูกจุดโทษของบรูโน่ เฟอร์นันเดสครับชนะเบิร์นลี่ไป3-2 ตอนนี้รั้งอันดับ 9 ของตารางคะแนน 3 นัดที่ผ่านมามี 4 คะแนนคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดครับเสมอกันไป 0-0 ราคาวันนี้เปิดมาเป็นแมนซิตี้เจ้าบ้านครับต่อที่ราคาครึ่งควบลูกราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่3ลูกถ้วนๆ3ลูกพอดีเป๊ะครับดาร์บี้แมตช์วันนี้ครับโอ้โห จะเป็นสีแดงหรือสีฟ้าครับวันนี้ครับโอ้โหได้รู้กันแน่นอนครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ฤดูกาลนี้ต้องบอกว่าผิดหวังพอสมควรครับในการ เล่นต้นฤดูกาลนี้ครับนัดแรกก็ดีครับบุกไปถล่มวูฟถึง 5-0 แต่หลังจากนั้นพวกเขาแพ้2นัดรวดเลยครับก็ต้องบอกว่า มันยังไม่ลงตัวเท่าไหร่ไอ้เรื่องเกมรับไอ้เรื่องเกมรุกมันฝากได้อยู่แล้วครับแต่เกมรับเนี่ยมักจะโดนเสียประตูจากลูกสวนกลับและก็ความผิดพลาดเฉพาะตัวของนักเตะครับก็ต้องบอกว่าเป๊ป กวาร์ดิโอล่าคงจะต้องไปปรับไปจูนจุดนี้มาให้ได้ครับส่วนแมนยูครับ ก็ต้องบอกว่ายังลูกผีลูกคนครับยังหาจุดเด่นของตัวเองยังไม่ค่อยเจอเท่าไหร่ครับเกมรุกที่ซื้อมาใหม่ก็เหมือนยังจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ครับตัวพลิกเกมตัวสร้างสรรค์เกมก็มีน้อยครับจะไปหวังพึ่งบรูโน่ เฟอร์นันเดสตัวเดียวมันก็ไม่ได้ครับคู่แข่งเขาก็จะจับทางได้ครับแต่คู่นี้มันเป็นบอลแห่งศึกแห่งศักดิ์ศรีครับไม่ว่าจะฟอร์มดีฟอร์มแย่ยังไงมาเจอกันมันไม่เกี่ยวเลยครับมันยอมกันไม่ได้ครับถ้าทั้งสองทีมมี100ครับผมบอกไม่ได้เล่นแค่100ครับเล่นนู่นเลยครับ120 130% นะครับใส่เกิน100แน่นอนครับสำหรับคู่นี้ครับแมนยูครับวันนี้ก็ต้องระวังไอ้เกมรุกที่ดุดันของเจ้าบ้านอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับที่จะพยายามครองบอลบีบเกมรับของแมนยูให้พลาดครับ จากจังหวะที่พวกเขาเซตบอลหรือ ตีบอลจากแดนหลังครับแมนยูมักจะเสียประตูแบบนี้เป็นประจำครับ ไอแมนเชสเตอร์ซิตี้คงจะรู้จุดนี้ดีครับส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมเยือนก็คงจะรอจังหวะผิดพลาดจังหวะสวนกลับ ของแมนซิตี้ครับที่จะเล่นงานแมนซิตี้ครับสำหรับคู่นี้ผมมองว่าเกมรับของทั้งสองทีมยังดูละละหลวมๆครับ มักจะเสียประตูง่ายๆแล้วเกมรุกก็ ดูดีโอเคด้วยกันทั้งคู่ครับมีตัวสร้างสรรค์เกมที่ดีด้วยกันทั้งคู่สำหรับคู่นี้ผมมองว่า มันเป็นศึกแห่งศักดิ์ศรี ไม่มีใครยอมใครครับถ้าลูกแรกครับได้มาครับแน่นอนครับทั้งสองทีมเปิดเกมแรกกันแน่นอนลูกแรกของคู่เนี่ยสำคัญจริงๆครับมันจะทำให้รูปแบบเกมเปลี่ยนไปถ้าครึ่งแรกครับมีสักเม็ดนะ มาไวก่อนสักครึ่งชั่วโมงผมมองว่าคู่นี้สกอร์ยังไงก็ไหลครับเพราะผมมองว่าเกมรุกมันดูดีด้วยกันทั้งคู่และเกมรับมันเสียประตูง่ายด้วยกันทั้งคู่ครับ วันนี้คู่นี้มันแน่นอนแล้วสถิติผมไปนั่งดูย้อนหลังมาเวลาเล่นในบ้านของ แมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ย5 นัดหลังสุดที่เจอกันเนี่ย มันเกิดสกอร์สูงขึ้นทุกนัดเลยครับที่เล่นในบ้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้วันนี้ในบ้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้ผมมองว่ายังไงก็สูงเหมือนเดิมครับคู่นี้ไม่พลาดแน่นอนเกิดการยิงประตูเยอะขึ้นนอน3ดาววันนี้ครับผมเลยยกให้สกอร์สูง3ลูกวันนี้อาจจะดูสูงและแพงไปแต่ผมมั่นใจครับถ้าเม็ดแรกมันมาก่อนภายในครึ่งชั่วโมงของเกมนะ ยังไงก็ไหลไปปลายครับสำหรับคู่นี้มั่นใจครับศึกดาร์บี้แมตช์แห่งเมืองแมนเชสเตอร์วันนี้ไม่เหงาแน่นอน มีสกอร์มีประตูเกิดขึ้นเยอะแน่นอนครับคู่นี้ไปที่สูง3ลูกครับ3ดาววันนี้ครับ จบลงไปเรียบร้อยครับบทวิเคราะห์ของแถว2 2เกมวันนี้ครับเป็นยังไงกันบ้างครับ คิดเห็นเป็นยังไงก็คอมเมนต์มาบอกกันได้ครับ เข้าสู่บทสรุปวันนี้เลยครับไปกันไวๆเลยครับว่ามีอะไรกันบ้างคู่แรกครับโรม่าเจอกับโตริโน่คู่นี้ให้ต่อโรม่า1ลูกคู่ที่2อตาลันต้าเจอกับเลชเช่คู่นี้ให้ต่ออตาลันต้าที่ราคาลูกควบลูกครึ่งคู่ที่3เบอร์ลี่เจอกับลิเวอร์พูลคู่นี้ให้ต่อลิเวอร์พูลลูกครึ่งคู่ที่4สตาร์บุกเจอกับเลออาฟคู่นี้ให้ต่อสตาร์บุกครึ่งควบลูกคู่ที่5เบสเจอกับปารีสเอฟซีคู่นี้สกอร์สูง2ลูกครึ่ง คู่ที่6คู่สุดท้ายครับไปที่ราคาสกอร์สูง3ลูกครับ ส่วนตัว1ดาววันนี้ครับบอลสเต็ปครับชุดบอลชุดสเต็ป3คู่3ตัวครับตัวแรกต่อโรม่า1ลูกตัวที่2ต่ออตาลันต้าลูกควบลูกครึ่งตัวที่3ต่อลิเวอร์พูลลูกครึ่งส่วนตัว3ดาวครับแมนเชสเตอร์ซิตี้เจอกับแมนยูไนเต็ดคู่นี้ ให้ไปที่ราคาสกอร์สูง3ลูกถ้วนๆ3ลูกพอดีเป๊ะครับ ชอบก็จัดขัดก็สวนครับไม่ว่ากันครับลูกกลมๆมีลมข้างในไม่มีอะไร 100% กับคำว่าฟุตบอลก่อนจากกันวันนี้กำลังใจเล็กๆน้อยๆจากทุกคนให้กับตัวผมและทีมงานด้วยการกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลดีๆจากทางเราครับวันนี้ค่ำคืนนี้ขอให้เป็นวันที่ดีค่ำคืนที่ดีของทุกคนแล้วเรากลับมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้กับแถว2ส่องเกมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ